สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ซางหลีซุนรู้สึกขบขันขณะที่เธอพูดว่าแม้ว่าซานซิจะเล่นกลแต่เขาทำสิ่งนี้เพื่อความสุขของเขาเท่านั้นนอกจากนี้ทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะทำสิ่งที่ท่านต้องการเพียงว่าพวกท่านไม่ได้สดับแกนกงเหมือนเขานี่เป็นเพียงรอบแรกเท่านั้นขอความร่วมมือทุกท่านอย่าลงเอยโดยไม่เห็นหน้าสาวๆถ้าเกิดว่าเจ้าจะต้องทนทุกข์ในภายหลังเปยเปยเริ่มกันเลยตกลงเปยเปยยอมรับคำพูดของเธอและกล่าวว่าขณะนี้ถึงเวลาสำหรับกิจกรรมชะตากรรมของเทพสมุทรเหนือทะเลสาบเทพสมุทรประจำปีแล้วเชื่อว่าทุกคนรอมานานมี5รอบในการนัดเดทนี้ทุกท่านโปรดเตรียมพร้อมข้าขอย้ำอีกครั้งถ้าเจ้าตกลงไปในน้ำเจ้าจะถูกตัดสิทธิ์ซางหลีซุนกล่าวเสริมว่าเราจะตัดสินนางฟ้าแห่งเทพสมุทรที่สวยที่สุดและนักเรียนชายที่โชคดีที่สุดอย่างไรก็ตามเจ้าต้องเปิดม่านของนางฟ้าก่อนหัวอยู่ห้าวก้าวสู่ดอกบัว ความสามารถในการรับน้ำหนักของดอกบัวนั้นค่อนข้างน่าประทับใจตราบใดที่เขารวบรวมพลังวิญญาณเขาน่าจะสามารถยืนอย่างมั่นคงบนดอกบัวจากการฝึกฝนของเขาอย่างไรก็ตามข้อกำหนดเบื้องต้นคือเขาจะไม่เคลื่อนไหวโดยไม่จำเป็นหรือรุนแรง เขาไม่ได้ฟังชางลี่ซุนและเป่ยเป่ยอย่างจริงจังในตอนนี้เขาเพียงเปิดใช้งานการตรวจจับทางจิตวิญญาณเพื่อนับจำนวนคน37 38 39 39 คนแต่หวังตงอยู่ไหนอย่าบอกนะว่าเขาไม่รวมอยู่ในพวกเขา39คนทำไมเขาไม่อยู่ที่นี่นี่เป็นโอกาสที่ดีด้วยรูปลักษณ์ของเขาเขาสามารถหาผู้หญิงที่ดีได้อย่างแน่นอนถ้าเขาต้องการน่าสงสารจัง เขามองหาหวังตงเมื่อเขามาถึงตอนนี้และเปยๆบอกเขาว่าหวังตงจะต้องทำสำเร็จอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามแผนดอกบัวทั้ง39แห่งถูกครอบครองทั้งหมดแม้ว่าหวังตงจะมาถึงเขาก็ไม่มีที่ว่างอีกต่อไปเอาละเริ่มรอบแรกรอบนี้เรียกว่าความรู้สึกร่วมกันจากด้านซ้ายของแถวแรกนักเรียนชายทุกคนมีโอกาสแสดงความสามารถอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามอย่าฉูดฉาดเกินไปมิฉะนั้นข้าจะปิดตาได้เพียงข้างเดียวถ้านักเรียนหญิงเลือกที่จะโจมตีเจ้า ซางหลีซุนยิ้มขณะที่เธอพูดซูชานชิกำลังถูฝ่ามือของเขาอยู่แล้วเขาอยู่ในตำแหน่งแรกและด้วยเหตุนี้เขาจะเป็นคนแรกที่แสดงในส่วนนี้ซานชิเจ้าพร้อมหรือยังเป่ยเป่ยถามซูชานชิส่งสัญญาณว่าเขาพร้อมแล้วและเป่ยเป่ยกล่าวว่าไม่ต้องกังวลใจต่อไปเรามาเริ่มกันเลยซูชานชิทำให้ดีที่สุดเอาละเริ่มได้ ซูชานชิไม่ได้ระเบิดพลังข้ามน้ำโดยใช้โล่ของเขาในครั้งนี้แต่เขากลับกระโดดขึ้นสูงก่อนที่เขาจะเหวี่ยงโล่ออกไปและมันตกลงบนผืนน้ำ ซูชานชิลงที่โล่ของเขาจากนั้นเขาก็ปรบมือและโล่ก็เริ่มลอยบนเหนือน้ำเหมือนเรือลำเล็กมันทิ้งสายน้ำไว้สองเส้นมันเริ่มเข้าใกล้นักเรียนหญิงดีมากมีเสียงเชียร์จากนักเรียนชายมาแล้วมีเหตุผลที่ทำให้ซูชานชิก้าวไปข้างหน้าด้วยวิธีนี้ด้วยการใช้โล่เพื่อแบกรับน้ำหนักของเขาเขาสามารถรักษาพลังวิญญาณของเขาไว้ได้ยิ่งไปกว่านั้นเขาสามารถก้าวเข้าไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงมากขึ้นถ้าเขาใช้โล่กระแทกผิวน้ำก่อนที่จะกระดอนเหมือนเมื่อก่อนเขาจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวที่จะแสดงตัวเมื่อไปถึงนักเรียนหญิงแม้ว่าเขาจะสามารถก้าวไปข้างหน้าต่อไปได้ซูซานซิพยายามอย่างมากเพื่อให้ได้ที่หนึ่งเนื่องจากเขาเป็นคนแรกในกลุ่มนี้เขาจะไม่ละทิ้งโอกาสที่จะอวดนานๆข้ากำลังมาขณะที่เขาตะโกนโล่ก็เพิ่มความเร็วจนกระทั่งเขาพุ่งเข้าหานักเรียนหญิงอย่างรวดเร็วเมื่อเขาอยู่ห่างออกไปประมาณ10 เมตรเขาใช้ฝ่ามือเพื่อควบคุมโล่และทำให้มันหยุดเขาใช้เทคนิคนกกระสาจับมังกรอย่างไม่มีที่ติ เขาไม่วิตกกังวลเลยและสังเกตผู้หญิงแต่ละคนอย่างจริงจังจากซ้ายไปขวาขณะที่เขามองเขาก็พึมพำว่านั่นไม่ใช่เธอเธออ้วนเกินไป นั่นไม่ใช่เธอเหมือนกันผอมเกินไป คนนี้รูปร่างดีอย่างไรก็ตามเธอใหญ่กว่านั้นหนานเล็กน้อยไม่ไม่ทันใดนั้นเสียงที่แหลมคมก็ดังขึ้นในหมู่ของนักเรียนหญิงซูชานทิถ้าเจ้าอยากถูกโยนเข้าไปในน้ำอย่าพูดอย่างนั้นต่อไป อะไรข้าขอโทษซูชานทิปิดปากของเขาทันทีในช่วงเวลาสั้นๆนี้เขาได้ล็อกเป้าหมายไว้แล้วโล่ขยับอีกครั้งผลักร่างของเขาไปทางนักเรียนหญิงที่3จากด้านขวา นักเรียนหญิงคนนั้นขยับตัวเล็กน้อยซูชานทิกำลังเข้าใกล้เธอตอนนี้เขาอยู่ห่างจากเธอไม่ถึง10 เมตรเขาชี้นิ้วเท้าไปที่โล่ก่อนจะกระโดดตรงไปยังดอกบัวที่เธอยืนอยู่เห็นได้ชัดว่าเธอรับไม่ได้อีกต่อไปเธอชี้นิ้วเท้าไปที่ศูนย์กลางของดอกบัวซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้มากที่สุดและผลักตัวของเธอขึ้นไปเธอยกขาขวาขึ้นจนนิ้วเท้าอยู่เหนือศีรษะขาของเธอเป็นเส้นตรงและชุดสีขาวของเธอก็ยกขึ้น นักเรียนคนอื่นๆเริ่มเป่านกหวีดที่ปากอย่างไรก็ตามพวกเขารู้สึกผิดหวังเมื่อรู้ว่าเธอสวมกางเกงขายาวใต้ชุดเดรสเธอกระแทกขาของเธอไปที่ซูชานทิในขณะที่กฎระบุว่านักเรียนหญิงไม่สามารถโจมตีโดยตรงในรอบแรกพวกเขาอนุญาตให้นักเรียนหญิงตีโต้ถ้านักเรียนชายเข้ามาใกล้ดอกบัวของพวกเขามากเกินไปนั่นคือเหตุผลที่นักเรียนชายส่วนใหญ่เลือกที่จะโจมตีจากระยะไกลในส่วนนี้หากนักเรียนหญิงมั่นใจในรูปร่างของตนเองพวกเขาก็จะไม่ต่อต้านมากเกินไป ใครไม่อยากเปิดเผยความงามของพวกเขา เป็นเรื่องยากมากที่จะถูกโจมตีโดยตรงเหมือนกับซูชานชิ ซูชานชิทำสิ่งที่ไม่คาดคิดในขณะที่ขาลงมาที่เขา เขาไม่ได้ป้องกันหรือกลบการโจมตี เขายอมให้ขาของเธอฟาดลงบนไหล่ของเขา ซูชานชินั่งยองๆกลางอากาศทำให้ผลกระทบบางส่วนจากการโจมตีกลายเป็นกลาง นิ้วเท้าของเขากดลงบนดอกบัวของเธอแล้ว ดอกบัวเอียงไปด้านหนึ่ง และน้ำในทะเลสาบก็กำลังจะจมลงไปอย่างไรก็ตามซูชานชิเริ่มสายแสงสีดำซึ่งดูเหมือนจะสนับสนุนเขาทั้งหมดด้วยตัวมันเอง ทันใดนั้น ดอกบัวก็ทรงตัว เมื่อเขาประสานมือเข้าด้วยกัน เขาได้จับข้อเท้าที่กระทบไหล่ของเขาแล้ว นักเรียนหญิงคนหนึ่งไม่คิดว่าซูชานชิจะยอมถูกโจมตีโดยไม่หลบเลี่ยง แม้ว่าเธอจะไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณใดๆ เธอยังคงแสดงความแข็งแกร่งของเธอ เมื่อเธอฟาดลงบนไหล่ของซูชานชิก็ได้ยินเสียงครวญคราง ซูชานชิอดทนต่อความเจ็บปวด ซูชานชิยกขาของเธอขึ้นและพูดอย่างเสน่หาว่าหนานๆข้ารักเจ้า ข้าจะไม่ตอบโต้แม้ว่าเจ้าจะดุหรือตีข้าก็ตาม หายไวๆนะ นักเรียนหญิงคำรามอย่างโกรธจัดและดึงขาขวาของเธอ ซูชานชิเดิมจับขาของเธอไว้แน่นแต่เขาปล่อยมือในขณะนี้ เมื่อเธอถอยหลัง จุดศูนย์ถ่วงของเธอก็เปลี่ยนไป อย่างไรก็ตามเธอค่อนข้างน่าประทับใจ ขาอีกข้างหนึ่งของเธอดูเหมือนจะติดกับดอกบัว ขณะที่เธอเอนตัวไปข้างหลังมือของเธอก็กดทับดอกบัวก่อนจะพลิกกลับ มันเป็นน้ำใต้ดอกบัวและซูชานชิก็ยืนอยู่บนนั้นด้วย นี่ไม่ถือว่าเป็นการเคลื่อนตัวบนบกอย่างยากลำบาก แต่ต้องมีการควบคุมที่ไร้ที่ติเพื่อดำเนินการเคลื่อนไหวบนน้ำ ขณะที่เธอพลิกตัวได้ หมวกไม้ไผ่ของเธอก็ตกลงมา ร่างของซูชานชิเป็นประกายก่อนที่เขาจะกระโดดขึ้นจากดอกบัว เขาเลี่ยงการเตะที่นักเรียนหญิงพุ่งเข้าหาเขาและมือขวาของเขาเอื้อมไปที่ผ้าคลุมหน้าของเธอแล้วดึงมา สุดท้ายก็ได้ทั้งหมวกและผ้าคลุม ซูชานชิยืนอยู่บนโลกของเขาแล้วในเวลานี้ เขายิ้มเมื่อมองไปที่ผู้หญิงคนนั้น สายตาของข้ามีให้เจ้าเท่านั้นนานๆข้ารักเจ้า ขณะที่เขาพูด โล่ของเขาได้แกะสลักเส้นทางไว้แล้ว และนำเขากลับไปยังตำแหน่งเดิม ใช่ มันคือเจียงหนานๆที่ยืนอยู่บนดอกบัวที่3จากทางขวา ผมสีม่วงของเธอวางอยู่บนไหล่ของเธอ และใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อยจากความโกรธ หลังจาก2 ปีเจียงหนานๆได้พัฒนาดีขึ้นกว่าที่เคย รูปลักษณ์ที่มีเสน่ห์ของเธอถูกเน้นด้วยแสงสีทองสลัวรอบตัวเธอ รูปร่างเพรียวของเธอเกือบจะสมบูรณ์แบบ และดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธ ขณะที่เธอจ้องมองไปที่ซูชานชิ ซูชานชิคุ้นเคยกับเธออย่างมาก ในขณะที่มีช่องว่างระหว่างการฝึกฝน ช่องว่างนั้นไม่ใหญ่เกินไป นี่คือชะตากรรมของเทพสมุทร หลังจากที่เจียงหนานรู้สึกว่าซูชานชิเข้ามาใกล้เธอ เธอก็กังวลและประมา หลังจากนั้นซูชานชิทำนายการเคลื่อนไหวเกือบทั้งหมดของเธอบนดอกบัว นั่นเป็นวิธีที่เขาสามารถเอาชนะเธอได้เจียงนานๆยังคงไม่รู้ว่าซูชานชิไม่ใช่แค่คุ้นเคยกับการเคลื่อนไหวของเธอเขายังโกงหลังจากที่ไม่ได้เจอเขาเป็นเวลา2 ปีครึ่งเจียงนานๆก็ลืมไปว่าเธอมีน้องหกที่มีการตรวจจับทางจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งมากด้วยพลังทางจิตวิญญาณในปัจจุบันของหัวยูเฮา100 เมตรก็ไม่มีปัญหาอะไรกับเขาด้วยความช่วยเหลือและวิจารณญาณของเขาทำให้ซูชานชิถอดผ้าคลุมและหมวกของเจียงนานๆออกได้ไม่ยากสุดยอดมากซูชานชินักเรียนชายทุกคนต่างดีใจเมื่อเห็นว่าซูชานชิสามารถถอดผ้าคลุมหน้าและหมวกของเจียงนานๆออกได้ นักเรียนที่อ่อนแอกว่าบางคนเกือบหลุดออกจากดอกบัวเพราะพวกเขาตื่นเต้นเกินไปและควบคุมตัวเองไม่ได้ซูชานชิหันกลับมาและกำหมัดและฝ่ามือเข้าหาทุกคนเขาพูดอย่างยินดีว่าข้าแค่โชคดีรุ่นพี่รุ่นน้องขอให้ทุกท่านโชคดีมีพวกเราหลายคนในรอบนี้เราต้องพยายามถอดหมวกและผ้าคลุมของผู้หญิงออกขณะที่เขาพูดเขาวางหมวกที่เขาถอดจากเจียงนานๆไว้ข้างหน้าและเขาสูดหายใจเข้าลึกๆเขากำลังมีความสุขโชคดีที่มันมีความมืดและเจียงนานๆอยู่ห่างจากเขาพอสมควรดังนั้นเธอจึงไม่สามารถมองเห็นท่าทางที่น่ายินดีของเขาได้ไม่อย่างนั้นเธออาจจะโกรธมากรอบแรกเป็นการสาธิตความสามารถของตนซูชานชิดูเหมือนจะไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณใดๆในตอนนี้แต่เขาก็ยังประสบความสำเร็จเขายังแสดงได้อย่างมั่นคงผู้อาวุโสและอาจารย์บนเรือข้ามฟากพยักหน้าเห็นด้วยแม้แต่ผู้อาวุโสสวนก็ยิ้มอย่างมีความสุขซูชานชิกำหมัดและฝ่ามือเข้าด้วยกันและดูพอใจอย่างเห็นได้ชัดเขามีสิทธิ์ที่จะยินดีด้วยนักเรียนหญิงทุกคนสวมชุดหมวกและผ้าคลุมหน้าเหมือนกันพวกเขาดูเหมือนกันทุกคนแต่ซูชานชิสามารถระบุเจียงหนานๆในหมู่นักเรียนหญิงทั้งหมด17คนในคืนที่มืดมิดนี้เขาไม่ได้แค่รู้จักเธอแค่ผิวเผินเท่านั้นหลังจากที่ได้เห็นการแสดงที่มีชื่อเสียงของซูชานชิแล้วซางหลี่ซูนก็เผยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเธอมองไปที่เปยเปยซึ่งกำลังยิ้มและมองไปที่ซูชานชิเห็นได้ชัดว่าเขาคุ้นเคยกับสไตล์ของเขาแล้วเย่เหลียวถึงตาเจ้าแล้วซางลี่ซูนกล่าวขณะที่มีผู้เข้าร่วมจำนวนมากในกิจกรรมชะตากรรมของเทพสมุทรและยังมีอีก4รอบแม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะเป็นวิทยาจารย์ที่มีความสามารถและการฝึกฝนของพวกเขาก็ไม่อ่อนแอมันไม่ง่ายเลยที่พวกเขาจะพยายามสร้างความสมดุลให้กับตนเองบนดอกบัวพวกเขาต้องใช้เวลาอย่างดีเย่หลิวอายุประมาณ27หรือ28ปีหลังจากได้ยินซางหลี่ซุนเรียกชื่อของเขาเขาก็พยักหน้าทันทีเพื่อรับทราบเธอก่อนที่จะยกร่างของเขาขึ้นไปในอากาศปีกสีขาวสวยงามคู่หนึ่งถูกปล่อยออกมาทางด้านหลังของเขารูปร่างของเขาสมส่วนมากเมื่อปีกของเขากระพือปีกเขาก็บินไปหานักเรียนหญิงทั้ง17คนอย่างสง่างามเจียงหนานๆได้ฝืนความสงบของเธอในตอนนี้และเธอไม่ได้มองไปที่ซูชานชิแต่หันความสนใจไปที่หัวอยู่เฮาเธอมองเขาด้วยสายตาที่โกรธจัดเห็นได้ชัดว่าตอนนี้เธอได้ค้นพบบทบาทของเขาในเรื่องนี้แล้วซูชานชิสามารถถอดหมวกและผ้าคลุมหน้าได้อย่างง่ายดายด้วยตัวเขาเองได้อย่างไร หัวยูเฮายิ้มกลับเท่านั้น100 เมตรเป็นระยะทางสั้นมากในการบินเย่หลิวลอยขึ้นไปในอากาศและกำลังจะไปถึงพวกผู้หญิงปีกของเขาเริ่มกระพือไปทางผิวน้ำและวงแหวนวิญญาณทั้ง7ของเขาก็เริ่มเปล่งประกายเจิดจ้าทันใดนั้นลมแรงเริ่มโหมกระหน่ำเหนือทะเลสาบเทพสมุทรขณะที่ปีกของเขากระพือลมก็ทำให้เกิดขึ้นลูกใหญ่ที่พัดเข้าหานักเรียนหญิงเย่หลิวเผยให้เห็นรอยยิ้มที่น่ายินดีบนใบหน้าของเขาถ้าสาวๆโดนคลื่นซัดพวกนั้นคงเปียกโชกไปหมดแล้วไม่เพียงแต่จะระบุได้เท่านั้นแต่ยังเป็นการฉลองสำหรับสายตาของเขาอีกด้วยอย่างไรก็ตามณจุดนี้มีคนที่อยู่ตรงกลางตะโกนว่าเย่หลิวเจ้าร้ายยังอายแล้วนางก็ยกมือขวาขึ้นตีออกด้วยฝ่ามือวงแหวนวิญญาณทั้ง7ก็เกิดขึ้นจากเท้าของเธอและคลื่นไฟที่พุ่งพ่านก็ถูกปลดปล่อยออกมาไฟนี้กลายเป็นทะเลเพลิงทันทีต้านทานน้ำที่ไหลเข้ามาคลื่นถูกต่อต้านเช่นนั้นหมอกเริ่มสูงขึ้นคลื่นที่พุ่งพ่านกลายเป็นไอทันทีหัวยูเฮาได้ยินเสียงผู้อาวุโสพึมพำเบาๆว่าน่าประทับใจนี่คือเพลิงเทพอีกาทองคำข้าไม่ได้คาดหวังว่าอูหมิงจะเกี่ยวข้องกับนัดเดทนี้ด้วยแม้ว่าหัวยูเฮาจะไม่รู้ว่าเพลิงเทพอีกาทองคำคืออะไรแต่เขาก็สามารถสัมผัสได้ถึงความร้อนแรงจากเปลวไฟสีแดงทองมันเปรียบเทียบได้กับเปลวไฟฟีนิกซ์ของมาเสี่ยวเถาข้างลูกศิษย์ที่ปลดปล่อยเพลิงเทพอีกาทองคำศิษย์หญิงอีกคนหนึ่งตะโกนอย่างโกรธจัดว่าช่างเป็นพวกที่ผิดเพี้ยนเสียนี่กระไรพี่สาวคนโตข้ากำลังเคลื่อนไหวลำแสงสีทองพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับมังกรที่พุ่งไปข้างหน้าเย่หลิวตกใจเมื่อเห็นเพลิงเทพอีกาทองคำวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาคือหงส์และเขาเป็นวิญญาจารย์ประเภทเสริมตามกฎแล้วพวกผู้หญิงไม่สามารถโจมตีเขาได้โดยตรงนั่นเป็นเหตุผลที่เขากล้าหาญมากอย่างไรก็ตามตอนนี้เขาตกใจมากที่เขาถูกโจมตีโดยพวกเขาสองคนปีกของเขากระพือปีกและเขากำลังจะถอยหนีอย่างไรก็ตามแสงสีทองเริ่มแผ่ขึ้นไปด้านบนและก่อตัวเป็นวงแหวนสีทองที่พยายามจะดึงเขาลงมา พี่สาวหลิวหลิวข้าขอโทษได้โปรดเมตตาข้าด้วยเย่หลิวกรีดร้องอย่างน่าสมเพชและเลิกต่อต้านนักเรียนหญิงคู่นี้กำจัดความสามารถของเขาและเขาไม่มีทางไล่ล่าพวกเขาได้หัวยูเฮาเปิดใช้งานดวงเนตรวิญญาณของเขาและตระหนักว่าแสงสีทองที่ยิงขึ้นไปบนท้องฟ้านั้นเป็นเชือกสีทองนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นวิญญาณยุทธการต่อสู้อย่างไรแบบนี้อย่างไรก็ตามเขาสามารถบอกได้ว่ามาจากจิตวิญญาณแห่งการควบคุมนักเรียนหญิงคนนี้มีวงแหวนวิญญาณ8วงสีเหลือง2วงสีม่วง2วงและสีดำ4วงไม่น่าแปลกใจที่เย่หลิวร้องขอความเมตตาอย่างไรก็ตามเธอไม่มีความตั้งใจที่จะแสดงให้เขาเห็นเมื่อเชือกสีทองรัดแน่นเขาก็ห่อตัวเหมือนเกี้ยวเธอดึงเขาด้วยมือขวาของเธอและเย่หลิวถูกร่างลงมาจากอากาศและตกลงไปในน้ำแสงสีทองหดกลับและหายไปพร้อมกับวงแหวนวิญญาณนอกจากนักเรียนหญิง2คนที่ปลดปล่อยพลังออกมาแล้วนักเรียนหญิงอีกคนหนึ่งก็กดมือของเธอลงและน้ำในทะเลสาบก็สงบลงมีเพียงแสงสีฟ้าสลัวที่ส่องผ่านเข้ามา เย่หลิวเป็นอิสระแล้วเมื่อเขาตกลงไปในน้ำเขาโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำและตะโกนไปทางซางหลี่ซุนด้วยใบหน้าที่หดหู่ใจว่าพี่สาวคนโตข้าคิดว่าพวกเขาจะไม่สามารถตอบโต้ได้ในรอบแรกซางหลี่ซุนพ่นลมและตอบว่าอะไรคือจุดประสงค์ของเจ้าในการสร้างคลื่นลูกนั้นหลัวหลัวไม่ได้พูดถึงตอนนั้นเหรอความตั้งใจของเจ้าเป็นไปในทางที่ผิดซึ่งหมายความว่าเจ้าละเมิดกฎว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งด้วยตัวเองเจ้าแพ้ เย่หลิวไม่พอใจแต่เขาไม่สามารถพูดอะไรได้อีกต่อหน้าซางหลี่ซุนเขาทำได้เพียงว่ายน้ำกลับเข้าไปฝั่งเท่านั้น หัวอยู่เฮ้าบิดศีรษะเพื่อมองไปที่เหอไคโถซึ่งกำลังมองกลับมาที่เขาด้วยทั้งสองกลืนน้ำลายพร้อมกันนัดเดทนี้เข้มข้นมากขึ้นจริงๆผู้หญิงเหล่านี้มาที่นี่เพื่อนัดเดทจริงๆงั้นเหรอเหอไคโถพูดเบาๆว่าพี่ใหญ่ไม่ได้พูดถึงว่ารอบแรกปลอดภัยมากไม่ใช่เหรอทำไมข้าถึงไม่รู้สึกอย่างนั้นล่ะ หัวอยู่ห้าวหัวเราะอย่างขมขื่นข้าไม่คิดอย่างนั้นเช่นกันรุ่นพี่พี่นั่นดุร้ายมากและเธอก็มีวงแหวนวิญญาณ8วงด้วยพี่รองข้าเริ่มกลัวนิดหน่อยแล้วเหอไคโถหัวเราะเบาๆพูดขึ้นว่าข้าก็กลัว บางทีผู้หญิงบางคนก็ชอบเจ้าหัวอยู่ห้าวหันไปหาผู้อาวุโสในอีกด้านหนึ่งซึ่งมีอายุประมาณ27หรือ28ปีและถามว่าผู้อาวุโสใครคือผู้อาวุโสสองคนนี้ดูเหมือนท่านจะรู้จักพวกเขาผู้อาวุโสข้างๆเขาก็ดูเรียบร้อยมากเขาสูงและยืนตัวตรงแต่ตอนนี้เขายังยิ้มอย่างขมขื่นเหมือนกับคนอื่นๆข้าจะไม่รู้จักพวกเขาได้อย่างไรผู้ที่ปลดปล่อยเพลิงเทพอีกาทองคำเรียกว่าอูหมิงชื่อของเธอคือนางพญาอีกาทองคำศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเราคิดว่าเธอควรถูกเรียกว่าคนสำคัญแทนที่จะเป็นหญิงศักดิ์สิทธิ์เธออายุ30แล้วแต่ยังไม่มีคู่ครองไม่ใช่ว่าเธอขี้เหร่แต่เป็นเพราะเธออารมณ์ร้อนเกินไปอารมณ์ของเธอเหมือนกับของหมาเสี่ยวเถาการมีเธออยู่ใกล้ๆการนัดเดทในคืนนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากคนที่ปล่อยเชือกสีทองแพรวๆคือฮานหลัวหลัวเธอสนิทกับพี่สาวคนโตมากในบรรดานักเรียนหญิงทั้งหมดที่อยู่ในลานด้านในนั้นเธอเป็นเพียงรองพี่สาวคนโตในแง่ของการฝึกฝนของเธอเจ้าบอกไม่ได้หรือว่าเธอเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์แล้ววันนี้ไม่มีนักเรียนชาย8วงแหวนแม้ว่าเธอจะไม่ใจร้อนนักแต่เธอก็ยังเป็นคนที่ภาคภูมิใจมากเธอไม่ได้อ่อนแอเลยเธอไม่ใช่คนที่จะถูกขุ่นเคืองง่ายๆและบางครั้งก็จะยืนหยัดในฐานะอาจารย์ไม่คิดว่าเธอจะมาที่นี่ในวันนี้มันน่าตื่นเต้นมากชื่อของเธอคือนางฟ้าทองคำบางทีเธอและอู่หมิงอาจสนิทสนมกันมากเพราะทั้งคู่มีคำว่าทองในชื่อของพวกเขาเชือกทองพราวงั้นเหรอฟังดูเหมือนวิญญาณเครื่องมือที่ทรงพลังมากหัวอยู่เห้าถามใช่ได้รับการยอมรับว่าดีที่สุดในลานด้านในมันจะไม่ทรงพลังได้อย่างไรเจ้าเคยเห็นตำแหน่งของพวกเขาแล้วใช่ไหมหากเจ้ามีความสามารถไปเอาหมวกของพวกเขาทีหลังทุกคนจะเกรงกลัวเจ้า ใช่ใช่ มีผู้ชาย2-3คนเกลี้ยกล่อมเขาอยู่แล้วผู้อาวุโสจะดีกว่าถ้าทุกท่านทำเช่นนั้นแทนหัวอยู่เห้าจะไม่ตกหลุมกลอุบายของพวกเขาหลังจากการเผชิญหน้าช่วงสั้นๆในรอบแรกนี้เขาเริ่มคิดว่าผู้อาวุโสที่ลานด้านในนั้นคาดเดาไม่ได้บรรดาผู้ที่เดินไปมาจะถือว่าเป็นบุคคลที่มีอำนาจในโลกภายนอกแทบไม่มีใครในวัยเดียวกันที่สามารถเทียบได้กับพวกเขาบางทีฮานหลัวหลัวและอู่หมิงอาจทำให้นักเรียนชายตกใจแต่นักเรียนชายอีก 2-3 คนเริ่มประพฤติตัวเหมาะสมและอยู่ห่างจากทั้งสองคนให้มากที่สุดพวกเขามุ่งเป้าไปที่ผู้หญิงที่อยู่ข้างนอกแทนอย่างไรก็ตามไม่ว่าสตรีเหล่านั้นจะแข็งแกร่งในการป้องกันเกินไปหรือนักเรียนชาย 2-3 คนถัดไปก็ลังเลเกินไปไม่มีใครประสบความสำเร็จใน5รอบถัดไปมีนักเรียนชาย39คนแบ่งออกเป็น3แถวแถวละ13คนมากกว่าครึ่งของแถวแรกผัดกันไปแล้วซางหลี่ซุนหัวเราะขณะที่เธอพูดว่าพวกท่านเป็นพวกขี้คุยหรือเปล่าทำไมพวกท่านถึงไปด้านข้างเพื่อความรักพวกท่านต้องเต็มใจทำเต็มที่ไม่อย่างนั้นจะชนะใจผู้หญิงที่พวกท่านรักได้อย่างไรภายใต้การให้กำลังใจของเธอผู้ชาย 2-3 คนต่อไปทำงานได้ดีขึ้นมากแม้ว่าพวกเขาจะยังขาดอยู่เล็กน้อยแต่พวกเขาก็ทำได้ดีกว่าเมื่อก่อนมากหมวก2ใบถูกถอดออกซึ่งเผยให้เห็นใบหน้าของหญิงสาวผู้น่ารัก2คน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ